แกงเปิดตัวเนี่ย
กินข้าวเจ้าก็กินข้าวเหนียว
เจ้าตัว
เจ้าติ นี่มันเนี่ย
มันบอกมา จานนี่เดี๋ยวก่อนนะ
นี่เลย
บ่ได้มุมไม้มุมไม้อยู่หั่น คือบ่เข้ามา
ผู้ใด
มันด่าน
เฮ็ดหยัง
สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับ ยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL กินข้าวแกงหน่อไม้เด้อ ได้ทุเรียนกับบักม่วงมาฝากมีนังหน่อย ได้กินข้าวกับพี่สาวกับพี่เขย ยายป่วงแกงหน่อไม้ หน่อไม้ยั่วๆ เออ เอามาผิดรส แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง ใส่อีหลอก ใส่เห็ดขม ใส่ผักขา ใส่ผักอีตู่ ใส่หม้อ แซ่บแซ่บแซ่บเด้อครับยาย มาเด้อ มาเด้อ สวัสดีผู้ชม 20 ท่าน มื้อนี้สิไปหาปลาอยู่ชลประทานว่าซั่น ชลประทานมื้อพรุ่งนี้จะไปหาปลาไปส่อนกุ้ง กินข้าว กินข้าว อย่างนี้ อันนี้น้ำตก น้ำตกหมู น้ำตกตลาด สวัสดียายป่วง อยากนำเด้ ผู้อยู่เมืองโดฮากา อิหยังอะ อยู่ประเทศใดเนาะ โดฮาซากาบ่ อิหยัง โดฮากาตา อินโดติ อยู่กาตาร์ มาเลเซีย
กินข้าวเจ้ากัน
ข้าวเจ้ากันมันหลายบ่ หุงอยู่ก็ยังซื้ออยู่เนาะ
เอาว่าเสียมาผัด อาหารมันข้าวเหนียวบ่มีเนาะ
เด้
ซื้อมา
ไปใส่บัด ยายป่วงคนดีของสังคม
นี่หานี่ก็ได้ แล้วแต่
เห็นแล้วคิดฮอดบ้านเด้ มาเด้อ มาเด้อ จับข่อยแหน่พี่อ้าย ข่อยคาถืออันนี้อยู่ ข่อยบ่ได้เอาขากล้องมา
ปิดพัดลมเลยดิ
บักบิวเนาะ
เขา
เราไปกินข้าวกับแม่สมอ ยายป่วงมาบ้านตัวมื้อนี้ บ้านไผ่ เมืองโดฮา ประเทศกาตาร์ เมืองตะวันออกกลาง โอ้ ประเทศกาตาร์ ก็ขากล้องกัน ใกล้ๆ ดูไบ ใกล้ๆ ดูไบ มีดูหน่วยบ่อยู่หั่น <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่ง เอ๊ะ มันละสั่นไป นี่แล้ว บ่ใจ มีแต่ดูใจ <laughs> มันไหวได้ปะเนี่ย
นี่น้ำบ่ค่อยมีเนาะ น้ำตก
หยอก หยอก หยอกคือกัน หยอกคือกันพี่น้อง มาเด้อกินข้าว ทั้งอาบน้ำไม่ใช่ได้อาบบ่น้ำบ่ไหล ตั้มพุ่นแม้แต่วันศุกร์พุ่นแม่น้ำแม่ คือกินเด็กแท้ หัว2 ทุ่ม 2 ทุ่มไป ทุ่มกว่า ยายป่วงตุกลูกบอกให้ยายป่วงไปกินข้าวอาหารเยอะมากๆเนี่ย <coughs> บอกแบบไหนคือบ่ทักมาบอก
ค่ะเพื่อหยังไก่
นี่ก็หลายคือกันแกงหน่อไม้ ใส่สุยาง แม่เรากินแล้ว กินข้าวเหนียวทุเรียนแล้ว
เห็ดหยังบุขมมัน
เห็ดขมนะ
ต้นไง
พวกลูกปากให้มาบอก เขากำลังกินข้าวกัน กินเลยทั้งนี้ก็กินด้วยกัน เรื่องหันเพิ่ง4 โมงแลง <coughs> ไปเฮ็ดหยังอยู่ประเทศมัน อยู่กาตาร์ ฝากแน่เนี่ย นี่ผู้หนึ่ง <laughs> เพราะไปได้ว่านี่กาตาร์
อ๋อแดง
นี่กินหลายให้ หาฝรั่งให้นะพี่น้อง เราถามแม่สายท้องเยอรมันกับโควิดพูดแล้ว แล้วพูดแล้วยังสิได้ติดต่อกัน แล้วก็เงียบช่วงนี้ <coughs> หาบ่วิดดินคือสิบ่ได้เบิดดอกนี้ ตายเนี่ย กลับมาเพราะจะเจอที่ทางสั่ง อ๋อ ฝังได้อยู่นี่ แต่ก็จะเว้นมือใด ห้องสาวหรือพี่สาวยายป่วงพี่สาวตัว พี่สาว มางานร้านเสริมสวย อ้ายป่วงกินเพื่อเนี่ยแกงหน่อไม้กินบ่ได้ผิดกระเบา ผิดกระบุญกว่าเนี่ย หน้าเหมือนกัน <coughs> เหมือนกันตัวใหญ่กับน้อง หิวหิวมามาวิวมากินข้าวแกงหน่อไม้นี่ยั่วยั่วเบาวิว จะมาใส่อย่างเงี้ยผม เอ๊ะ <coughs> โอ้ย ขึ้นดัง สวัสดีครับยาย สวัสดีจ้า
ตะไคร้ หวานเห็ด
เมียสะอายปวง บ่มีผู้ใดอยู่นำเมีย ร้านก้อย เจ้าคือบ่เอา ข่อยมีเราเรียกข่อยบ่เปิดเผย กินแซ่บแต่ยายสงสารคนเบิ่งแหน่ข่อยหิว <laughs> บ่ได้นึ่งข้าวเลยพากันหุงข้าว เข้ากันดีบ่ยัง กับแกงแม่ ให้ปวงขายอาหารแห้งให้พยาบาลได้กำไรบ่ ได้อยู่เด้ เพราะเขาบ่ได้ส่งเอง ทางเมืองนอกเพิ่นโอนค่าส่งให้พยาบาลเรียบร้อยแล้ว ส่งกาแฟ ได้รับน้อยๆ เลย 120 60 แพ็ค
ไปบ่
เก็บก่อน
มันก็ไม่เรียกก่อน มันบูดเด่น มันบ่คือข้าวอยู่หม้อเด้ ข้าวเตื้อ
เอาไว้ให้มันพักเนาะ บ่ได้ตั้งท่าเป็นหิน เอามาเปิดเบิ่งเขา
ขากล้องตัวนี้บ่ดี มันเบียหลัง มันแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ <coughs> บ่เผ็ดเด้ มันแดงน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกมันคือแดงแท้
เออ แดงก็แล้วนั่นครับ มันอยู่ขวดเนาะ
แซ่บบ่อ้าย ป่วงกินเพื่อเนี่ย แซ่บอยู่ กินหลายคนเลยแซ่บ <coughs> บ่ได้กินข้าวร่วมกันโดนแล้ว
บางนั่นกับทุเรียนสองร้อนสามร้อนพุ้นเนาะ เด็กพุ้นล่ะมันก็สิกิน
มันกินบ่ล่ะแกงเห็ด บ่แกงหน่อไม้
แบบแนวมันแบบ
บ่
ของหวาน
ของหยัง
หน่อไม้ไหม
บ่เห็นมันกินแก
ออกไปดอกอยากนำมัน
ข้าวเหนียวทุเรียน มันหวานจริง
ผมจะบักแข้งกัน หาบักแข้งบ่ได้ <coughs> บ่ได้บอกไปฮับยอดอ่ะ
เอา มันกินข้าวแล้วเนาะ
เป็นบ้า
มากำลังกินข้าว
บัดนี้สรุปแล้วสองคนแม่ได้ไหม มันถึงใส่ยอดไหม
บ่เห็นเขาเดินน่ะ จะลอง มีแต่แม่ มีแต่ย่า นี่มีรัด ฝากหน่อไม้ฝากหยัง มากิน
ฝากไปลูกอ่ะ เผ็ด ไปมาว่าบ่เผ็ด เผ็ดอยู่ตัวบัดนี้
เออเอาขอตัวก่อนนะ
กินบ่
คือกิน
แล้ว
แกงหน่อไม้บ่ได้ไหม
เอาไปตักกินได้แกงหน่อไม้
เออ
เป็ดตัวฮะ
ไปยังก่อน
เอ้ยตากินได้แกงหน่อไม้กันเด้ ถึงสิอิ่มก่อน
แล้วให้เป็ดในกลาง เดินหนาตลอดเลย กินบ้านไก่ยามมื้อแลง
ทุกโตนล่ะมื้อนี้ เออตีนบ่มาวน
เดินให้มันยามไก่บ่เห็นยาก ให้กินอิ่ม
เป็ดกำลังแตกโคกออก ทางใดทางใดบุ
พอแล้วเนาะเป็นบ่ของขึ้น ไก่อะไก่บ่ตอดไม่เป็น บ่คือไก่นำกันเนี่ย บ่ตอดตัวแม่มันสิเต็งเอาอะ สังเกตเฮาวันนี้มันบ่กล้าตอดเป็ดน้อยเนี่ย
กินผักคา
ว่ามันจะหยอกงามๆบ่ เก็บมาใส่ทอดไข่
ผัก
มื้อนั้นก็ขังใส่คอกสัก 3 มื้อแล้วกันปล่อยออกมา
ลูกมันทันได้ปีนออกมา
มันแข็งบ่ อ๋อ มันต้องออก ไข่มันบ่ 10 หน่วยอยู่บ่ แบบนั้น
มันเหลือ 10 หน่วยล่ะ
ฝันเกี่ยวตำรวจกูแม่งวันนี้ไหม สี่คืนห้าคืนซ้อน คืนล่าสุดฝันว่าไฟตารถบ่ติด
อีดาวมาหากูเลยว่ะ
เตรียม
จัก บ่โทรบ่หยังเลยว่ะ
เป็นหยังเตีย
เอ้า กูจ่ายเบิดเลยนะ กูจ่ายตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ขี้คร้านนำหากู เรียนกูขายของ บ่เคยถึกมันจักเทื่อหรอก ว่ามาก็ดีเด้อเนาะ
ตัวหน้าไปออกตัวหลัง
ว่าตัว ว่าตัว มันก็บ่ถือจัก
ไก่พร้อม
คนมีว่าซั่น
มื้ออื่นเขาบักซักไปนำบ่มัน
เจ้าอะ
ยังตักขึ้นไปงานกัน
มื้อนี้ทีมงานกันไปเบิดทุกคนค่ะ
ไปเฮ็ดนำเขยมันเท่า
ไปนี้ไปวัน
บ่
เขยเขาเหมางาน รับงานเอง
สองพี่น้องบ้านโคกเดินซ้อมมาแล้วติ
ก็นั่นล่ะทีมงาน งานนำกันน่ะ แล้วเขาบักซัก
ไหวเมีย เอามันขึ้นไปรับงานของมันแล้ว
เออ ก็แล้วแล้วเขาก็มา เอาซอยทางเนี่ย
เฮ็ดซอยตัว
บักซักกับทีมงานของเขานี่นะ มาเบิด
งานยากเกินเขาไปเฮ็ดซอย เขาเฮ็ดได้
เฮ็ดบ่ทันเด้
หลังคาแผ่นเดียว 14 15 เมตรเนาะ ไปเดียวขึ้นได้ สูงกว่าน้องสองเทื่อสามเทื่อ
นี่ไปกี่โล น้อยก็หอบขึ้น
เอิ้นเขาไปดึงขึ้นซอย ใช่อยู่ มุงแล้ว ฝนตกคำนี้น่ะ วันที่ว่าได้มุงคำนี้ วันที่ได้กอง
นี่ซื่อ
ตกแดดออก มันแห้งมันได้
ก็สิได้เย็นดอก
ทำกัน
อ้าว เกินละ มันแข็งเบิด
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องบัด ของหวาน ม่วง ม่วงอิหยังก่อนเนาะ
ไม่
เออ น้ำดอกไม้นี่ อิ่มแล้วก็สิเซาไลฟ์เด้บัดนี้ สิไปเปิดหมอลำให้แม่น้อยฟัง เอาอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะพี่น้องเด้อ
ปากเบี้ยวๆ เบี้ยว